สวัสดีค่ะ ดิฉันนางลดา เสนาบุตร เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน ผู้รับผิดชอบโครงการส่งเสริมสุขภาพช่องปากผู้สูงอายุและผู้พิการ ซึ่งในกิจกรรมของโครงการนี้นะคะ ก็จะมีการตรวจฟันผู้สูงอายุและผู้พิการที่บ้าน พร้อมกับสอนการแปรงฟันและเช็คดูความสะอาดของการแปรงฟันโดยการย้อมสีฟันค่ะ ขอเชิญชมกิจกรรมการเยี่ยมบ้านได้เลยค่ะ
แบบปากนั่น
เออ แล้วก็ลองใส่ข้างล่าง แล้วก็ลองยิ้มนะ อ๋อ นี่กัน ดันขึ้นอีกเลยนะ
ก่อนนะ
เออ เออ ลองใส่ผ่อ
ช่วงนั้นดิ
เออ ตาเปิ้นจะแปรงคนเดียวอ่ะ ลองให้ตาแปรงคนเดียวก็ได้อ่ะ มีเขี้ยวอะ
มันฮ้อน
เออ มันโดนฟันนะ แปรงตังบนตวยตา
แปรงตังบนตวย
เสร็จแล้วแปรงลิ้นด้วยเด้อ แปรงลิ้นอย่างที่สอนเนาะ แล้วเดี๋ยวน้องก็
บ้วนเลยเนี่ย
เออ บ้วนใส่อีก เออ บ้วนอีก เออ ดีมาก บ้วนอีกค่ะ กำนึ่ง
ก็นั่นครับ
โอ้ ดีมาก เยี่ยม เออ
แปรงแค่เนี้ย
เจ้า โอเค อ่ะ บ้วนนี่เลยจ้ะ หมอเอาน้ำใส่ขันมา เดี๋ยวนะ